เราก็ มาฟังธรรมะกันต่อ ในตอนที่ชื่อว่า จึงได้ชื่อว่าโลก เพราะแตกสลายจึงได้ชื่อว่าโลก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่กล่าวกันว่าโลกโลกโลกดังนี้ อันว่าโลกมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า ภิกษุ เพราะจะต้องแตกสลาย เราจึงกล่าวว่าโลก ก็อะไรเล่าจะต้องแตกสลาย ภิกษุ ตา แตกสลาย รูปแตกสลาย วิญญาณ แตกสลายจักษุวิญญาณแตกสลาย จักษุสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัส เป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุ หู โสตะแตกสลายเสียงแตกสลายโสตวิญญาณแตกสลาย สัมผัสแตกสลาย สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาก็ดีที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุฆานะแตกสลาย จมูกแตกสลายนั่นเอง กลิ่นแตกสลาย ฆานะวิญญาณแตกสลาย ฆานะสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาก็ดีที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุ ชิวหาแตกสลายลิ้นแตกสลายนะ รสแตกสลาย ชิวหาวิญญาณแตกสลาย ชิวหาสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาก็ดีที่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ กายแตกสลายโผฏฐัพพะแตกสลาย กายวิญญาณแตกสลาย กายสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาก็ดี ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุ ใจแตกสลาย ธรรมแตกสลายมโนวิญญาณแตกสลาย มโนสัมผัสแตกสลายแม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรือ อทุกขมสุขเวทนาก็ดีที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกษุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลกดังนี้ ในความหมายตรงนี้ก็คือที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าโลกโลก นั่นก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระพุทธเจ้า เรียกว่าโลก โลกคำนี้พระพุทธเจ้าหมายเอาว่ามันต้องแตกสลาย ตาแตกสลาย หูแตกสลาย จมูกแตกสลายลิ้นแตกสลายกายแตกสลายใจแตกสลาย คือสิ่งหกอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าโลก ตาหูจมูกลิ้นกายใจพระพุทธเจ้าเรียกว่าโลกแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าโลก มันเป็นเรื่องที่ แตกสลายพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดเรื่องนอกตัว พระพุทธเจ้าพูดเรื่องในตัวเราที่เราทุกคนมีอยู่ แต่พยายามพูดในมุมให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวเราทั้งหมดตั้งแต่หัวยันตีนเนี่ย มันแตกสลาย ที่เราหลงเรารักเราชอบเราชังเนี่ย เราก็หลงรักหลงชอบหลงชังไอ้สิ่งที่มันจะต้องแตกสลายนั่นเอง เพราะมันอยู่ได้ชั่วระยะกาลเวลา หนึ่ง มันก็ต้องแตกสลาย ไปในที่สุดจนไม่เหลือ อะไรเลย ที่ด่ากันทะเลาะกันที่คุยกันชอบพอกันทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นไม่ว่า เป็นมึงเป็นกู <laughs> คือเสื่อมสลายหมดด้วยกันทั้งสิ้นไม่ต้องดีไม่ต้องถือดีไม่ต้องอวดดี หมดด้วยกันทั้งคู่นะ มาสู่ที่สองต่อ ภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีรูป เป็นที่ยินดี ยินดีแล้วในรูป เพลิดเพลินแล้วในรูป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของรูปอันนี้ก็น่าจะชัดเนาะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีเสียงเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในเสียงเพลิดเพลินแล้วในเสียงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลายและความดับไปของเสียงนะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีกลิ่นเป็นที่ยินดียินดีแล้วในกลิ่นเพลิดเพลินแล้วในกลิ่นเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนไป เสื่อมสลายไปและความดับไปของกลิ่นนะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีรสเป็นที่ยินดียินดีแล้วในรส ความเพลิดเพลินแล้วในรสเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวน เสื่อมสลายและความดับไปของรส เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่มีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดียินดีแล้วในโผฏฐัพพะเพลิดเพลินแล้วในโผฏฐัพพะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของโผฏฐัพพะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีธรรมเป็นที่ยินดียินดีแล้วในธรรม เพลิดเพลินแล้วในธรรมเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลายและความดับไปของธรรม ธรรมนี่ ก็รวมเอาทั้งหมดที่เราไปยึดถือไปข้องเกี่ยวยึดมั่นถือมั่น เพราะมันมีความเสื่อมสลายไปในที่สุดพระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนี้ และมนุษย์เรา เทวดาที่พระพุทธเจ้ากล่าวท่านก็บอกว่ามีความเพลินใน รูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ในโผฏฐัพพะ และก็ในธรรม มารมณ์ ทั้งมนุษย์และเทวดาเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า มันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์ แต่พวกเรามันมีความเห็นผิดมันก็เลยเห็นว่าเป็นความสุข <laughs> พวกเรานี่รวมอาตมาด้วยนะไม่ใช่คนอื่นทั้งหมดอาตมาอยู่ในคำว่าพวกเราด้วยคือมีความเห็นผิด ไม่ได้เห็นตามพระพุทธเจ้ามันจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี่ยังไม่มีจุด ที่บอกได้ว่าจะเหลือเจ็ดชาติได้สักทีนะ มาฟังกันต่อ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับตา ผู้นั้นชื่อว่าเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ชัดเลย ผู้ใดเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไป ได้จากทุกข์ชัดเลย ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับหู ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ชัดเลย ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับจมูก ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับลิ้น ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับกาย ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับใจผู้นั้นชื่อว่า ย่อมเพลิดเพลินอยู่กับ สิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นจากทุกข์ไปได้นะ อันนี้ก็ชัด ตาหูจมูกลิ้นกายใจพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นทุกข์นะ มันก็เข้าใจชัดๆนะพระพุทธเจ้าพูดก็ชัดๆนะไม่ได้มีอะไรที่เป็น สิ่งที่เล่นลับซ่อนเงื่อนนะ พระสูตรพวกนี้ ก็เป็นพระสูตรที่ชัดๆความไม่เพลินในอายตนะ คือความหลุดพ้นจากทุกข์เรามาฟังสูตรนี้กันอีกสักนิดหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับตาผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับหูผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่ง ที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้น ไปจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับจมูกผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับลิ้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับกายผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับใจ ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลิน อยู่กับในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ นะ มันก็ ชัดๆนะ ความทุกข์นี่ มันเกิดขึ้นในขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าพูดกันแบบรวมๆเฉพาะรูปนี่มันก็มีอะไรบ้างล่ะรูปนี่มันก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ นะ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องไปถึงรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ นะ นี่สิ่งที่เป็นโลกที่พระพุทธเจ้าพูดถึง ว่าสิ่งพวกนี้มันก็เป็นทุกข์แล้วเราก็ติดอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ เราก็คิดไม่ออกว่ามันเป็นทุกข์ยังไง <laughs> เราก็คิดไม่ออกว่ามันเป็นทุกข์ยังไงก็ ชาวบ้านชาวเมืองก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ร้านเสริมสวยก็ดี หมอศัลยกรรมก็ดี เขาก็ทำร่างกายเนี้ยที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นทุกข์ เขาก็ทำให้มันสวยให้มันดูดีขึ้นมา ในสายตาของ ชาวโลกนะ เขาก็ประสบความสำเร็จไป ตามภาษาเขา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งที่เป็นทุกข์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นทุกข์ จะทำยังไงมันก็เป็นทุกข์นะ เราจะเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้า พยายามพูดให้เราเข้าใจได้ไหม อาตมาก็พูดคำเดิมว่า ยาก ที่มนุษย์หนาๆอย่างพวกเราเนี่ย จะเข้าใจคำของพระพุทธเจ้ามันยากแล้วที่จะบรรลุตามพระพุทธเจ้าไปนะมันยิ่งยากใหญ่เลย แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ให้ทุกคนที่ พยายามกระเสือกกระสนจะให้พ้นไปจากทุกข์เนาะ จบ